NEXT STEP Podcast ของคนรุ่นใหม่ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NEXT STEP วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเป็นผู้รับฟังที่ดี เราจะต้องทำยังไงนะฮะ และหลายคนคงเป็นกันว่าเวลาที่เรารู้สึกไม่ดี ไม่สบายใจ ช่วงที่เรามีปัญหา หรือช่วงที่เรามีความสุข เราก็อยากจะเล่าอยากจะบอกต่อความรู้สึกนั้นให้กับคนคนหนึ่งฟังนะครับ บางเรื่องราวหรือบางความรู้สึกมันก็ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ว่าจะรับฟังมันได้อะไรประมาณนั้น เราเองก็อยากจะมีคนที่แบบคอยรับฟังเรื่องราว ด้วยความเต็มใจแล้วก็พร้อมรับฟังเราจริงๆ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเป็นคนคนนั้นกันนั่นก็คือเราจะมาเป็น ผู้รับฟังที่ดี การเป็นผู้รับฟังที่ดีนั้นเราจะต้องมีคุณสมบัติประมาณนี้นะครับ ที่เราใช้คำว่าประมาณนี้แทนคำว่าดังนี้นั่นก็เพราะว่า มันมันไม่มีคุณสมบัติอะไรที่แน่นอนสำหรับการเป็นผู้รับฟังที่ดี หลักๆแล้วมันอยู่ที่ mindset ของแต่ละคนมากกว่า ว่าเออเขาคิดเรื่องนี้กันแบบไหนอันนี้เราเป็นเพียงแค่แนวทางหลัก พื้นฐานในการที่จะเป็น ผู้ฟังที่ดีอะไรประมาณนะครับ โอเคเรามาเราเข้าเรื่องกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยการที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีเนี่ย พื้นฐานแล้วคุณจะต้องเป็นคนที่ มีความจริงใจก่อน อ่าถ้าคุณถ้าคุณไม่มีความจริงใจในการรับฟังคนอื่นคุณก็จะเหมือนกับว่าหูทวนลมฟังแค่ผ่านๆ ฟังแล้วแบบไม่ได้เข้าใจอะไรในสิ่งที่เขาเล่ามา แล้วก็คนที่เขาเล่ามาเนี่ยเขาก็เมื่อเห็นแบบพฤติกรรมคุณแบบนี้เขาก็แบบ ไม่อยากจะเล่าอะไรให้คุณฟังแล้วเพราะว่าเล่าไปมันก็เหมือนหูทวนลมเล่าไปก็เหมือนกับแค่ลมปากอะไรประมาณนั้นนะ ต่อมาคุณก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทน ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปฝืนฟังนะคือแบบความอดทนนี่คือ เรามีความตั้งใจฟังเขาจนจบเอ่ออดทนฟังจนจบ เพื่อเพื่อที่จะว่าฟังจบแล้วเราก็แบบค่อยโต้ตอบหรือค่อยมีคำแนะนำมาให้เขาไม่ใช่ว่าเขาพูดพูดอยู่เราก็มาขัดกันกลางคันอะไรประมาณนั้นมันมันไม่ควรควรให้เขาพูดให้จบก่อนนะเออ ต่อมาก็คือ คุณจะต้องเป็นคนที่มีความรอบรู้อ่า ทำไมต้องมีความรอบรู้ เพราะบางทีถ้าแบบว่าอ่าเขาพูดเรื่อง เขาพูดเรื่องอะไรเล่าเรื่องอะไรมาแล้วเรามีความรู้ในในเรื่องนั้นๆแล้วเราสามารถแบบว่า พูดโต้ตอบอะไรกับเขาได้มันมันจะทำให้บทสนทนาเนี่ยมันมีความ ยืดหยุ่นมันมันจะรู้สึกว่าเออมันมีสีสันในการพูดคุยกันอะไรประมาณนั้นเออคนคนรับฟังเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่เหงานะเขาเขาแบบเออเขาเขามีคุณฟังจริงๆแบบว่าเหมือนคุณตั้งใจฟังเขาแล้วก็คุณก็ โต้ตอบเขาอะไรประมาณนั้นเขาจะรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้คุยอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับแล้วก็จบกันไปสำหรับวันนี้นะครับการเป็นผู้ฟังที่ดีต้องทำยังไง ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Next Step Podcast ของคนรุ่นใหม่